สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวย ผมอาจารย์ออสตักศิลา สำหรับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2565 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 11 ปีขาน ตรงกับหวยใหญ่รัฐบาลไทยออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาให้ตัวเลขกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับผมก็จะใช้หลักวิชาของผม ทักษามหายุคกับวิชา ให้เลิกชั้นสูงนะครับสองวิชานี้มาผนวกกันนะครับผมก็จะมาจับดาวเด่นให้กับท่านผู้ชม ก่อนที่จะเข้าสู่รายการผมก็ฝากให้กับท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปของผมและของอาจารย์ท่านอื่น ผมก็จะมาดูดวงสีไหนที่กระตุ้นเรื่อง ต่างๆของเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนถึง 24 ตุลาคม 2565 นี้ สีที่กระตุ้นเรื่องการเงินการงานผมแนะนำให้ใส่สีเขียวนะครับ สีที่กระตุ้นเรื่องโชคลาภ สีส้มสีน้ำตาลสีที่กระตุ้นเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเรื่องของความรักนะครับคู่ครอง แนะนำให้ใส่สีแดง สีที่กระตุ้นเรื่องชื่อเสียงคนยำเกรงแนะนำให้ใส่สีม่วงสีดำ สีที่ควรหลีกเลี่ยงของเดือนนี้นะครับที่ผมบอก งดใส่สีเทานะครับสีรุ้งสีขาวสีครีม งดใส่นะครับไม่ดีนะครับ ก็ใส่ตามวาระโอกาสที่ผมบอกไปครับที่ท่านเลือกใส่เอานะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาให้ตัวเลขกับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ดาวเด็ดของรัฐบาลไทย งวดนี้ครับ เวลาของรัฐบาลไทย จะออกประมาณ 15:40 น.ถึง 16 น.ผมก็จะมาจับดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับ ดาวดวงแรกครับผมให้เป็นดาว พระเกศ9นะครับ ดาวเด่นนะครับ ดวงที่2เป็นดาวเสาร์ ดวงที่3เป็นดาว ราหู ดวงที่4เป็นดาวพฤหัส5ดวงที่5เป็นดาว พุธ4นะครับ ดาวดวงที่6ดาวศุกร์6ก็ครบแล้วทั้ง6ดวง ทั้ง6ดวงนี้ท่านสามารถนำไปเลขไปวินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับให้กับท่านผู้ชมก่อนนะครับ เอา9มาจับเลยครับ97 98 95 94 96แล้วก็เอา8มาจับ85 89 87 84 86เอา7มาจับ79 78 75 74 76นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนำตัวเลขไปใช้นะครับ ท่านชอบตัวไหนท่านก็จับนะครับ ก็6ดวงเป็นดาวเด่นของผมของรัฐบาลแล้วก็ไปต่อด้วยประเทศเวียดนาม ฮานอยทั้ง3นอยได้แล้วก็ยังประเทศมาเลเซียด้วย ส่วนท่านผู้ชมที่ ชื่นชอบตัวเลขของผมนะครับสามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายก็แอดไลน์มาที่@โหราพารวย88ได้ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ เดือดร้อนนะครับ น้ำท่วมหรือว่าภัยต่างๆที่เกิดขึ้นได้รับผลกระทบต่างๆนะครับ ก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอให้รับโชค มีโชคมีลาภกับเลขของผมรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ